ให้ลูกให้หลานประสบความสำเร็จในสิ่งที่ปรารถนา และตั้งใจไว้ ให้หายเคราะห์ หายทุกข์หายโศก หายโรค หายภัย มีแต่ความเจริญรุ่งเรือง ทั้งหน้าที่การงาน การเงิน ธุรกิจ อาชีพ โชคลาภวาสนา ขอให้เงินไหลนอง ขอให้ทองไหลมา ให้โชคดีมีความสุขเจริญรุ่งเรืองตลอดไป ทุกท่านทุกคนด้วยเทินสาธุสาธุสาธุ เอาเข้าวางเขาถวายเลยครับหมากพลูบุหรี่พวงมาลัยบายศรีนะเอาเข้าวางเขาถวายแต่ท่านที่ร่วมทำบุญปัจจัยใส่บายศรีท่านมีหมากพลูบุหรี่พวงมาลัยมาปัจจัยก็แนบใส่นะครับเนอะ ครับถ้าใครจะเอาบายศรีกลับนะครับผมจะลาภาพรวมมาด้วยสาธุสาธุพ่อปู่ศรีโตยาศรีปทุมมาลูกหลานขอนำบายศรีไปเป็นสิริมงคลแก่ลูกหลานที่บ้านขอให้มีเพชรมีทองแก่ลูกแก่หลานสาธุสาธุเอสังมังคลายาจามิ สาธุสาธุเด้อ ยกบายศรีกับปัจจัยใส่ตู้เอาบายศรีกลับนะครับเด้อ
ถวายเสร็จแล้วนะครับ เดินไปจุดที่สองนะครับ ไปต้นมะเดื่อใหญ่นะครับ เดินตามสะพานไปทางขวามือนะครับ เดินตามสะพานไปทางขวามือนะครับท่านที่ถวายดอกไม้พวงมาลัยเสร็จแล้วนะครับ เดินไปจุดที่สองนะครับ ไปต้นมะเดื่อยักษ์ต้นมะเดื่อใหญ่นะครับทางโน้น บนสะพานนะครับเดินลงมาครับเดินลงมาเดินเข้าไปข้างในก่อนครับ เดินเข้าไปข้างในก่อนนะครับ เอาละครับเข้ายืนตามจุด mark สีเขียวนะครับ มาใหม่นะครับ มองดูที่พื้นเข้าตามจุดสีเขียวนะครับ
ข้างหน้าเนี่ย
ล่าหายแล้วครับ ยืนตามจุดสีเขียวๆนะครับสังเกตที่พื้นนะครับมีจุดสีเขียวๆยืนเลยนะครับหนึ่งคนต่อจุดนะครับ ยืนตามจุดสีเขียวแถวไปเลยนะครับ ขยับเข้ามาครับขยับเข้ามา ท่านที่ยังไม่กราบไหว้ขอพรนะครับขยับเข้าไปข้างในนิดหน่อยนะครับ ตรงไหนครับเดี๋ยวครับ ลางให้แล้วครับ ไปวางที่โต๊ะยาวเลยนะครับ
อันถามอันนี้
นี่ครับ
ไปมา ไปที่ไหนที่ไหนที่ไหนยายรักกับป๊าป๊าไปไหนล่ะ โอ้อยู่นี่มา
ครับยืนตามจุดนะครับยืนที่จุดที่แล้วหันหน้าไปสีก็สู่ตัวเรานะ หันหน้าไปสีก็สู่ตัวเรา ครับหันเสร็จแล้วท่านปัจจัยใส่ใบสีนะปัจจัยใส่ใบสีท่านมีหมากพลูบุหรี่พวงมาลัยมาปัจจัยก็แนบใส่นะครับ เราจะได้อธิษฐานขอโชคขอลาภขอบุญวาสนาขอหน้าที่การงานขอแก้บนขอบุญนะ เราจะได้
เจอกับเบานุแต่เบานุ
ครับก่อนเราจะขอท่านปัจจัยใส่ใบสีท่านมีหมากพลูบุหรี่พวงมาลัยมาปัจจัยก็แนบใส่นะครับ ครับถ้าท่านไม่มีหมากพลูบุหรี่พวงมาลัยมามือ10 นิ้ว เราอธิษฐานขอก็ได้นะครับ มือ10 นิ้วเราอธิษฐานขอโชคขอลาภขอบุญวาสนาขอหน้าที่การงานขอแก้บนขอบุญ มือ10 นิ้วเราอธิษฐานขอ ครับเสร็จแล้วท่านตั้งจิตอธิษฐานบอกชื่อนามสกุลบ้าน